ทราบไหมคะ มูลค่าของที่ดินทำเลนี้นะคะ ในช่วง 1 ปีที่ผ่านมาได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดรายงานจากศูนย์อสังหาริมทรัพย์ธอส.ได้เผยว่า ในที่ดินของสายรถไฟฟ้าคูคตลำลูกกาเนี่ยในช่วง 4 ไตรมาสได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ราว 66% ค่ะ แต่ข่าวดีก็คือเรายังคงขายราคาเดิมยังไม่ขึ้นราคาจนถึงปลายปีนี้ค่ะ
ที่ดินผืนนี้อยู่ที่คลอง7ลำลูกกาปทุมธานีค่ะ แบ่งขายอยู่ที่ 20-30 ไร่ เดินทางจากรถไฟฟ้าสถานีวงแหวนตะวันออกประมาณ 8 นาทีก็จะถึงค่ะ สถานีนี้นะคะก็จะอยู่ในโครงการของสายสีเขียวเหนือคูคตลำลูกกา ซึ่งเป็นส่วนต่อขยายของสายสีเขียวหมอชิดสะพานใหม่คูคตค่ะ ซึ่งถือว่านี่ก็เป็นสายรถไฟฟ้าที่มีแผนจะเปิดให้บริการในอนาคตอันใกล้นะคะ คาดการแล้วเสร็จในปี 2565 ค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจที่อยากจะอ่านข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ วีได้แปะลิงก์และ reference ต่างๆ เอาไว้ด้านล่างของคลิปนี้แล้วค่ะ สามารถคลิกเข้าไปอ่านเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ
และที่สำคัญนะคะที่ดินผืนนี้เจ้าของขายเองค่ะ คนซื้อมั่นใจได้เลยว่าจะได้ราคาที่ดีที่สุดนะคะ และตอนนี้วีเองก็ยังอยู่ที่ต่างประเทศนะคะวีอยากจะให้เจ้าของคนใหม่เนี่ยสามารถนำทำเลทองที่ดินผืนนี้ไปพัฒนาให้เกิดประโยชน์ได้อย่างสูงสุดค่ะ แล้วติดต่อมานะคะ